สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เราก็จะมา move on ไปวาดทีมอื่นกันบ้างครับ สำหรับทีมนี้ก็จะเป็นทีม Y นะครับก็เป็น character ตัวหนึ่งจากทีม Y ที่ผมชื่นชอบครับนั่นก็คืออิคคิ นิโกะนั่นเองนะครับตัวนี้นี่บอกเลยนะครับว่าเป็นมันดูเหมือนไม่ใช่เป็นศูนย์หน้านะมันจะเหมือนเป็นกองกลางซะมากกว่านะครับแต่ว่าความสามารถนี่ค่อนข้างจะคล้ายพระเอกเลยนะฮะมันมีดวงตา meta vision นะครับโอ้โหหรือดวงเนตรนอสตราดามุสนะครับโอ้โหสามารถเห็นอนาคตล่วงหน้าได้นะ <laughs> บอกเลยว่าเดือดจริงนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ ก็ผมก็จะมาวาดหน้าให้มันเอียงมาด้านขวามือเราเล็กน้อยนะประมาณนี้เลย นี่แล้วก็ให้เราดู จริงไม่ต้องดูดิเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้นี่ไม่จำเป็นต้องวาดลูกตาเลยนะ <laughs> ถือว่าสบายเลยครับง่ายๆเลยนี่วาดแค่จมูกกับปากก็พอ เพราะว่าเหมือนดวงตามันจะถูกปิดบังด้วยทรงผมนะ นี่ผมก็จะวาดนี่คือทรงผมเลยนะผมมันจะปิดตาเลยนะมันจะเป็นผมอย่างเงี้ย วาดเป็นทรงก่อนนะครับนี่คือทรงของผมนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย อาจจะคล้ายๆหัวเห็ดหน่อยนะ อันนี้คือหูนะหูแบบคร่าวๆ จะมากะระยะของทรงผมหน่อยนะครับประมาณนี้ นี่ เนี่ยลองกะดูก่อนนะว่าผมมันจะใหญ่ฟูประมาณไหนนะ โค้งๆไปก่อน พอโค้งได้ที่แล้วเราค่อยเติม detail รายละเอียดของทรงผมนะครับ คือก็ไม่อยากจะเชื่อนะเพราะว่าทรงผมมันปิดตาเดี๋ยวนะ ต้องยาวกว่านี้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวเราลบๆก่อน คือเจ้าตัวนิโกะนี่คือมันจะแทบไม่เห็นตามันเลยนะคือไม่เห็นเลยดีกว่าครับเนี่ยทรงผมมันจะปิดตาหมดเลย โอ้โหมันปิดตาอย่างนี้นี่มันใช้ยานทิพย์หรือไงวะ <laughs> มันสามารถมอง เคลื่อนไหวของคู่แข่งได้ที่มันไล่กาดผมว่านะเพราะคู่ต่อสู้มันอาจจะมองตามันไม่ได้นะครับทำให้คู่ต่อสู้นี่อาจจะอ่านใจนิโกะไม่ออกนะ เนี่ย โอ้โห แล้วยิ่งมันมี meta vision ด้วยถึงแม้ว่ามันจะตอนนี้มันอาจจะยังแบบเขาเรียกว่านะทักษะมันยังอาจจะสู้พระเอกไม่ได้นะอาจจะสู้อีซังิไม่ได้นะแต่ว่า ผมว่าอนาคตนี่น่ากลัวนะ เพราะว่ามันเป็นคนหนึ่งที่สามารถ จับทางของอิซังิได้นะ เนี่ย เสียดายนะฝีมือนี่ยังเป็นรองไปนิดนึง ผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันต้องมีแบบ มี meta vision เวอร์ชันของนิโกะเองนะเป็น vision โดยเฉพาะ โอ้โหแล้วงานนี้นี่แบบ ใช้สมองกับใช้สายตาล้วนๆครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวกองกลางอ่านเกมเนี่ยทรงผมมันอาจจะยากๆหน่อยนะ เนี่ยไม่รู้จะหยิกยังไงให้มันสวยนะ <laughs> เนี่ยแหลมๆหยิกซ้ายหยิกขวาไปนะประมาณเนี้ยแหละ รู้สึกเหมือนมันโคตรจะยุ่งเลยวะช่างมันครับ คนเรามันต้อง move on นะ มา เดี๋ยวเรามาวาด anatomy กันเลยครับ นี่แล้วก็เรามาร่างโครง ฟืบ เอียงนิดนึง นี่เส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกครับแนวนอนตรงกลางนี่คือเส้นเอวแล้วนี่กางเกงในครับ แล้วก็วาด anatomy เป็นท่าทางตามที่เราชอบได้เลยนี่ผมจะวาดท่านี้นี่คือขาท่อนล่างนะครับ แล้วตามด้วยเท้า นี่ มันกำลังเดาะบอลเลยนะครับ แล้วก็เอาขามาพาดตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลากมาเป็นขาท่อนล่างง่ายๆเลยครับแบบนี้ มา ต่อไปก็จะเป็นแขนนะครับนี่ผมแขนข้างนี้ผมจะเอาเป็นแบบ แขนขวาเนี่ยจะเอาทำตามไอ้นี่เลยนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของนิโกะมันเลยนะ ก็คือนี่ครับ ก็จะวาดเป็นทรงกลมก่อนนะเดี๋ยว มันจะต้องส่อง เนี่ยตรงเนี้ย เหมือนมันเป็น sniper เลยนะครับหรือส่องดูทางหรือเป็นกล้องส่องทางไกลนะเนี่ยผมจะวาดกลมๆเดี๋ยวผมลบทรงผมตรงนี้ทิ้งเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นมือนะครับมันจะทำท่าเป็นวงกลม แบบทำท่าเหมือนกล้องส่องนะครับเนี่ยอันนี้คือมือมันนะครับ นี่เราก็จะวาดเป็นกลมๆก่อนนะเพื่อให้มันง่ายนะครับง่ายต่อการที่จะวาดมือให้ทำเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ นะ แล้วตรงนี้คือนิ้วก้อยนะครับ นี่คือมือหงายนะครับลักษณะของมือหงายแล้วตรงนี้เป็นนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วก้อยก็อยู่ราวๆตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางก็ยาวกว่านิ้วก้อยนิดนึงนี่แล้วก็นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วชี้ เนี่ยให้มันอยู่ประมาณเนี้ย นิ้วชี้ นี่ แล้วตรงนี้ก็คือนิ้วโป้งนะครับ ก็มาประกบติดกับนิ้วชี้ เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็จะได้ลักษณะเหมือนกับเนี่ย มันจะเป็นทรงกลมใช่ไหมเนี่ย นี่แล้วก็ ตรงนี้คือมือนะครับเพื่อนๆจะพอจะดูออกป่ะแล้วตรงนี้ก็ เป็นที่ที่รัดมือไปครับ มันเหมือนเป็นถุงมืออะ แต่มันไม่ใช่ถุงมือว่ะ <laughs> เราวาดไปครับประมาณเนี้ย แล้วก็แขน ฝืบ นี่คือแขนท่อนล่างนะครับ ตรงนี้คือข้อศอก เป็นไงครับแล้วก็นี่แขนท่อนบนเชื่อมติดกันเลย มาแล้วอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะ ต้องคำนวณก่อนครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยววาดแล้วมันทะลุแล้วก็อาจจะไปบัง ไอ้ตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเอาประมาณเนี้ย และนี่คือมือ เนี่ยข้อดีของการที่วาด anatomy ได้มันคือเราสามารถวาดท่าทาง action ได้ตามใจนึกนะครับ <laughs> สำหรับเรื่อง Blue Lock นี่ผมจะวาดให้มัน acting ทุกท่วงท่าเลยนะอาจจะยากหน่อยก็ช่างมันนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเหมือนไม่เหมือนช่างหัวมันนะไม่ต้องไปใส่ใจนะ เรามีหน้าที่วาดครับวาดให้มันสนุก นี่เติมทรงผมในร่องนะครับ นี่มันจะ scope เลยนะครับทำท่าเนี้ยท่า scope ดูนะครับดูเป้าหมาย เนี่ยมันคำนวณนะมันกำลังใช้ meta vision นะครับ บอกเลยว่าพอมันทำท่านี้โคตรเท่ ไอ้พระเอกไอ้อิซางิเนี่ยมันจะใช้แบบเอาเสื้อนะเอาปกเสื้อเนี่ยไอ้ตรงคอเสื้อเนี่ยมาปิดตรงบริเวณปากนะครับ มันเหมือนกำลังใช้ความคิดนะแต่สำหรับนิโกะนี่จะทำท่านี้นะนี่ผมก็ชอบค่อนข้างชอบท่านี้ เนี่ย เพราะมันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีใครทำนะเนี่ย ไอ้นี่ทำแม่งเลยดูเท่เลยแล้วยิ่งมันมีผมมาปิดหน้าปิดตาด้วยนะแล้วมันทำท่านี้มันมองเห็นแล้ววะ <laughs> มันเปิดทรงผมมามันจะเห็นชัดกว่านะ <laughs> มันทำอย่างนี้แล้วมันจะเห็นเหรอวะ <laughs> อันนี้ก็แปลกใจนะแต่ว่าช่างมันครับ ถึงแม้มันจะส่องหรือมองเห็นไม่เห็นไม่รู้นะแต่มันเท่ แค่เท่ก็เฟี้ยวก็พอแล้วครับ มา ชุดเครื่องแบบของทีม Y นี่ก็จะไม่เหมือนทีม Z นะสีก็จะไม่เหมือนกันด้วย แต่ว่าเสื้อข้างในจะคล้ายๆกันนะ เนี่ยประมาณเนี้ย ชุดข้างในมันก็จะมีลายเหมือนกันแต่ชุดข้างนอกนี่จะต่างกันครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ทีม มาเนี้ยแหละแล้วก็ทีม Y ฟึบ เลขของอิคินิโกะก็เบอร์7เลยครับใส่ไป ประมาณเนี้ยนี่ ต่อไปเราก็ค่อยๆวาดเสื้อนะ วาดเติมรอยยับไป เสื้อก็ประมาณเนี้ย กระเพื่อมขึ้นมานิดนึง เพราะมันกำลังยกขานะฉะนั้นเสื้อก็เลยต้องยกขึ้นมาด้วย แล้วนี่คือลายนะลายชุด ของทีม Y นะครับนี่อันนี้คือลายหนาๆผ้าสีดำนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ชุดมันจะเป็นชุดสีแดงนะครับแล้วก็ลายพาดดำ แบบเนี้ย นี่ โอเคฟรีเฮล ต่อไปเดี๋ยวผม ตรงนี้เป็นช่วงของขา ผมวาดฟุตบอลก่อนดีกว่า นี่ เนี่ยมันกำลังเดาะฟุตบอลอยู่ โอเคไม่กลมก็ช่างมันนะไม่ได้ซีเรียส <laughs> บอกเลยนะสายลูกอย่างผมนี่ผมว่าทรงกลมไม่ค่อยจะกลมเท่าไหร่นะพยายามจะให้มันกลมละก็ได้แค่นี้แหละ นี่เติมลายลูกฟุตบอลไปครับ ถ้าไม่เติมนี่เดี๋ยวดูไม่ออกนะเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นลูกโป่งลูกอมยิ้มกันนี่ยุ่งเลยนะ ทำลายอย่างนี้ ผมว่าลายฟุตบอลนี้ก็วาดยากเหมือนกันนะบางทีผมก็งงนะว่าจะเอาไปเชื่อมตรงไหนดีวะ เนี่ย ช่างมันครับมั่วๆไปครับ <laughs> เป็นไงแล้วนี่ก็ยังพอดูเป็นลูกฟุตบอลนะ เดี๋ยวมาวาดอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้หน่อยนะวาดแขน นี่ ประมาณนี้ ฟืบ มีตรงนี้ข้อศอก แล้วก็เดินลายครับ ประมาณนี้มั้ง ลายผมเดินผิดเดินถูกเพื่อนๆก็ตามสไตล์เลยนะนี่ ผมก็จำได้ไม่ค่อยจะเยอะ <laughs> นี่วาดนิ้วไป ก็ตามนี้เลยครับตามที่เราร่างโครงเลยง่ายๆ พยายามให้วาดนิ้วให้มันหักเป็น3ข้อนะ นิ้วมือคนเรามันจะมีประมาณ3ข้อเนี่ยประมาณเนี้ยแหละคร่าวๆ ดูใช้ได้ครับ นี่ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็จะมาวาดกางเกงครับเดี๋ยวเติมลายนิดนึง นี่รอยยับลงรอยยงรอยยับใส่ใบแล้วก็กางเกง ก็ถกขึ้นมา เปิดขึ้นมาแบบนี้ เติมรอยยับจากเป้า ก็คือใช้จินตนาการเราเองเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้จะดูแบบมาจากไหนนะถึงดูก็ขี้เกียจดูนะก็อย่างนี้เลยครับ <laughs> วิธีการมั่วก็เป็นวิธีทางออกหนึ่งนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเท้าละอาจจะวาดยากหน่อยนะเท้าผมก็วาดเท้าได้ไม่ค่อยสวยอะเนี่ยเงื้อมๆมา มาเนี่ย นี่ แล้วนี่ก็เป็นอุ้งตีนละ เติมขอบมันหน่อย เนี่ยรองเท้าอุ้งเท้าใส่ไป นี่ถ้าผมวาดบ่อยๆนี่อาจจะโอเคได้เหมือนกันนะตอนนี้นี่ก็เริ่มนิดๆแล้วเริ่มพอจะวาดรองเท้าได้แล้ว <laughs>
เนี่ยประมาณนี้ นี่คือข้อดีของสายลวกนะหากวาดบ่อยๆวาดจนชำนาญเดี๋ยวมันก็จะคล่องของมันเองนะ ไม่ต้องไปกดดันมันครับแค่วาดเยอะๆเน้นปริมาณก็โอเคแล้วเนี่ยวาดเชือกผูกรองเท้า วาดเป็นรองเท้าผ้าใบนะแบบนี้เลย เนี่ยประมาณนี้มั่วๆไปก่อนนะลายอะไรก็ไม่รู้ครับ การวาดครั้งแรกนี่เราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันเหมือนนะเอาแค่ให้มันดูคล้ายๆก็พอ เอาไว้เราเก่งๆวาดเราได้ตังค์อ่ะค่อยไปวาดเหมือนอีกทีก็ไม่สายนะ <laughs> หรือสายก็ไม่รู้นะ <laughs> อย่าไปซีเรียสนะช่างมัน นี่ปุ่มสตั๊กผมก็อะไรก็ไม่รู้นะ ขี้เกียจเล็มนะ นี่ประมาณนี้ แค่นี้ก็พอดูเป็นรองเท้าผ้าใบแล้วนะรองเท้านักกีฬา รองเท้านักฟุตบอล แหมวาดแล้วแหมมันไม่ทีมันหัวมันไปแต่มือมันไม่ไปตามนะบางครั้งเนี่ย <laughs> หัวคิดไปอย่างหนึ่งแขนมันไม่ตามมือมันไม่ไปตาม นี่คือตาตุ่มนะไอตัวนิโกะนี่มัน เหมือนไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ มันไม่ชอบใส่ถุงเท้ามั้ง นี่ตาตุ่มมันโผล่ นี่แล้วก็สุดอยู่แค่นี้นะมันไม่ใส่ถุงเท้าแล้วนี่คือลายนะลายชุดของบูล็อกนะข้างในลายเสื้อข้างในของบูล็อกนะ ผมว่ามันโคตรเท่ที่มันมีลายเงี้ยแต่ว่าเวลาวาดจริงวาดยากว่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะต้องเดินลายยังไงเนี่ย จำไม่ค่อยได้ด้วยเนี่ยก็มั่วๆไปนะผมก็พลาดไปมั่วนะ ไม่ต้องสนใจมันอะ นี่ แล้วก็เป็นขากางเกงอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่คือลายครับลายของชุด มันจะเป็นลายดำยำดำดำหนาๆนะครับ แล้วนี่คือขาท่อนล่าง วาดเป็นน่องมันนิดนึง แล้วก็เติมลาย เนี่ยประมาณเนี้ย ดูท่ามันซะก่อน โอ้โหผมว่าโดยรวมนี่ก็โอ้โหมันเท่เหมือนกันวะเนี่ย
ปัดสีผิวด้วย brush ปาดบางๆ ผสานผิวให้เนียนด้วย sand เฉดเงาผิวลงสี orange อย่างเรียบง่าย นักฟุตบอลต้องใช้ brown ทับอีกชั้นเพื่อให้ผิวดูเข้ม ทีมวายตัวเต็มแบบตุงๆ ต้องใช้ chestnut แต้มเฉดเงารั่วๆละเลง orange อัดเข้าไปให้เนียน ไม่เมื่อยมือ ไม่หยุดระบาย blend ด้วย red อีก layer อิคินิโกะจะยิ่งแข็งแกร่ง ใช้ lilac แต้มให้นิโกะสายตาชัดเจนยิ่งกว่ากล้องส่องทางไกล เคลือบ cobalt blue แบบเฟี้ยวๆ ระบายมาเจนต้าให้ชุดฝึกของบูล็อกหมักสีอีกชุด เติม emerald เข้าไป จบลงด้วย Purple สีสดอัดให้แน่น ถึงผมจะบังจกตา แต่แค่ลงสีดำให้เข้มก็สามารถกลบหลบบังสายตาผู้คนได้ว่า สีดำยังมีเหลือเฟือ โอ้โหท่าโคตรเฟี้ยวฟ้าว